สบายดีสบายดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าที่ช่องสาวปอห้วยยางเด้อพี่น้อง สบายดีเนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศหรืออยู่ไสก็สบายดีสวัสดีเด้อ มื้อนี้สาวแมงปอกะมาดำนาซอยสาวนุ้ยเนาะเป็นมื้อแรกพี่น้องที่เพิ่นดำนาเนาะเพราะว่ามื้อวานนี่เพิ่นก็จ้างคนงานลกกาเนาะมื้อนี้เพิ่นก็ ดำนามื้อนี้สาวแมงปอก็ได้ได้มาซอยเพิ่นก็ดำได้หลายไห้เลยพี่น้อง ก็เลยเพิ่งถ่ายคลิปเนาะตอนนี้ก็ใกล้สีเที่ยงหรือว่ากินข้าวเพลนเลยแหละพี่น้องตอนนี้ทั้งเทิงก็ อยู่บนเที่ยงเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ มื้อนี้สาวแมงปอกะสิมา ขอบบุญขอบคุณเนาะ ไอที่อยู่ทางสกลนครเนาะที่ส่งเงินมาให้สาวแมงปอกะเป็นจำนวนเงินก็ห้าร้อยบาทเนาะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อขอให้อ้ายมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีเนาะให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยถ้าลูกหลานมาสำใดก็ขอให้ไหลคืนล้านเท่าพันเท่าเด้อ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะที่เพิ่นก็ส่งมาให้ ใส่ซอยให้แหละก็เป็นจำนวนเงินก็ห้าร้อยบาทเนาะพี่น้องก็เอามาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินภายในครอบครัวแหละ ก็ซื้อแนวจำเป็นแหละพี่น้องช่วงลงไห้ลงนากะของกินก็อาจจะลำบากหน่อยเนาะ นอกจากเข้าตลาดพี่น้องเนาะของอยู่ของกินเขาก็ได้ <laughs> แต่ตอนนี้ก็ มาอยู่ไห้อยู่หน้าเช้านุ่ยไปเลยเนาะอยู่ใต้ห่มคอพี่น้อง ต้นมะข้อเนาะ ก็มาหลายคนอยู่เนาะมื้อนี้เพิ่นก็จ้างคนมาดำ มื้อละห้าสิบพันกีบกะ ร้อยเท่าไหร่อะ มื้อละห้าสิบพันกีบร้อยหกสิบบาท ร้อยหกสิบบาท แม่นนะ หกสิบบาทหรือเจ็ดสิบบาทแหละพี่น้องเนาะต่อมื้อ ร้อยหนึ่ง ร้อยหกสิบบาทเนาะ <laughs> คิดถึงขนาด ร้อยหกสิบบาทนี่แหละเนาะพี่น้องค่ะผิดกับขอโทษขออภัยน้ำลายเนาะ โลกๆเลือดๆนี่คิดไปอยากออกไปได้ <laughs> มื้อละห้าสิบพันกีบเนาะเป็นเงิน ลาวของเฮาก็ห้าสิบพันกีบเป็นเงินบาทก็น่าจะเป็นร้อยหกสิบบาทนี่แหละเนาะประมาณนี้แหละค่าแรงอยู่บ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องก็ลาวๆซ้ำนี่แหละเนาะเขาจ้างกันพี่น้องเอ้ย ก็ช่วงนี้ก็ หลายคนก็เริ่มลงไห้ลงนาลายเนาะ เมื่อวานนี้ก็บ่ได้ไปใส่ดอกข่อยก็ได้ในเผาตะกร้าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็เลย มาดำนาสดสนุยกะบรรยากาศก็ฮ้อนฮ้อนแดดเนาะหายใจแทบสิบ่ติดพี่น้องแต่อีกบ่กี่มื้อเขาก็สิดำนาเขาเองเลยเนาะก็คงสิ มาซอยเพิ่นมื้อนี้มื้อเดียวมั้งเนาะ เพราะว่าเก็บแห้งไว้เฮ็ดนาเจ้าของบัดนี้ ยัน บ่มีแห้งดำนาเจ้าของได้จักหน่อย ก็ก็สิลกกาแหละพี่น้อง ก็สิเตรียมลกกาแล้วค่อยก็ได้ เสียดายแต่กา ตัวที่หวานน้ำลังแหละมันยังบ่ยาวเนาะ กระดำนาหลายคนมื้อนี้ก็บ่ฮู้เพิ่นได้อาหารหยังน้อยให้เฮากิน เพิ่นก็เฮ็ดกินปูนอยู่เทิงเที่ยงพุ่นแหละพี่น้อง คนงานเพิ่นก็ มาหลายอยู่ น้องสาวคอยเพิ่นก็มาเนาะใส่กรุบยืนอยู่ หาเงินหาคำพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮาบ่ดีมีเวียกมีงานในเฮ็ดเนาะ อาศัยดำนารับจ้างนั่นแหละพอได้ซื้อมาพริกเกลือแป้งนัวกินภายในครอบครัวเนาะ ก็ น่าจะแล้วให้นี่แหละก็ให้น้อยนั่นพี่น้องก็คงสิพากันขึ้นเลยเนาะ ตอนนี้แดดฮ้อนลายเศร้าเมื่อย เต่าหัวเต่าหางชะกันแบบพี่น้อง เพิ่นก็กระดำมาก็ได้ลายให้เนาะ ได้แปดได้แปดให้น้อยพี่น้องเก้าให้นี่เนาะแล้วก็สิบให้ตัวทันดาลำอะไรเนาะ โอ้ก็ไวอยู่เด้อ แดดจัดพี่น้อง มามาพี่น้องมาดำนาซอยนี่เนาะ พี่ให้นี่เพิ่นก็คาดไว้ให้เลย ตอนนี้เขาก็ ขึ้นมาแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้สาวๆเพิ่นก็พากันตำมักหุ่ง
เองก็บ่อิ่มแล้วตัวไปขัวเบิด
ป้าสาวบิวยันบ่อิ่ม
สบายดีพี่น้อง
ยันป้าแต่บ่อีก
อุ้ย
สาว
เนาะจะลดความอ้วนอยู่นะ
สาวลงสิขัวลาย เที่ยงกันเพิ่นสิขวบ
อืม
ต้องได้ตักออกอีกยันบ่อิ่ม
เออเพิ่นเฮ็ด ก้อยปลาพี่น้อง
ยังบ่อิ่มได้ อย่าทิ่มแห้งนะสิเจ็บท้อง
คือเพิ่นก้อยปลาเนาะ
อันพวกชุกก็แล้วแต่แล้วนะอิ่มบ่อิ่มก็ได้มัน
โอ้ทางหน้าเป็นปิ้งปลา
ไม่ใช่เฮยถุงมันเองสิขย้ำขยี้แล้วบัด
ทู
โอ้บ่ได้เอามาให้เล็กเอาอันนั้น
ส่วนสาวบิวกำลังโซโล่สิตำบักหุ่งพี่น้อง
เอามาเลย อืมขาดเลยนะ เอาถุงอันนี้แหละผูนน้ำแข็งเขาบ่ได้เอาน้ำแข็งเขาบ่ไล่ก่อนแล้วมัน
กล้วยกล้วย
กล้วยลงเอาไว้นาง
ได้แล้วไปไปกระติกน้ำมือลงไปยังไว้
นะ
สาวลงเพนสิกวดซุกเนาะ พักกาหาตามป่าเลยพี่น้อง
เราบ่สลาดใช่เลยไง เงลงเป็นอย่างเรา
ทีมแม่ครัวเรา
โอ้ยตายแล้วเนาะ เองสิขย้ ข้าก่อนเอาถุงน้ำแข็งให้
พวกดิบยันบ่อิ่มโอ้ยพวกชุกบ่อิ่มอย่ามัน
<laughs> อันนี้ต้มหัวปลาเนาะ อันปิ้งปลาทู
จะต้มให้ยังหยัดก็ไปโตโลด
น่ะ <laughs>
ต้นต้นชุกยากที่หลงต้นต้มน้ำหมอก
แล้วก็มีก้อยน้ำเนาะแล้วก็มีตำมักหุ่ง
ำงออย่าขัวเบิดพะนะจ๊ะ
งอแล้วเด็กน้อยจะได้
พากันขึ้นมา
นี่ก็เฮาและน้อยกว่าหมู่
เศร้าเนาะ
เออ
สาวนุ้ยคนงาม เอฟ ซี หลายคนถามหา
สบายดีสวัสดีพี่น้อง
<laughs> คือบ่เห็นลงคลิปเขาอ่ะ
โอ้ย
<laughs> อย่าแล้วบ่หรือจังใดเนาะ
อืมอย่าแล้ว
อย่าแล้วเนาะ
ก็ให้อ้ายเฮ็ดแต่มันเข้า Gmail บ่ได้
บ่ เพิ่นอย่าแล้วพี่น้องเนาะ
มัน
หลายคนที่เพิ่น
บ่มีบัญชีแล้วก็มันบ่ได้เงิน
เออ
เงินบ่เข้า
ป้าเพิ่นห้องซีม สบิวห้องไปซีมพี่น้อง
แม่
แม่แม่ สาวลงเพิ่นขัวพี่น้อง ขัวสุกเนาะเบิ่งไผ่เพิ่นก็ ด้นพื้นมันเขาฮุบหนี้บ่เลย
เขาให้น้อยหนึ่ง
ก็ให้น้อย สาวลงยันบ่อีก พี่น้องเอ้ยสาวลงยันบ่อีก
ให้น้อยก็ได้เนาะเห็นว่าก็ได้
ลูกหลานก็หลายหลายเนาะ
เข้าครัวมาเอ้ย
หุบมาเบิดเหือน มาดำนา
เพิ่นให้ยังอะนะ
ตอนนี้ก็ เตรียมแล้วพี่น้องเยาะ
ทำผมมันขึ้นลายเถอะเนาะ เตะที่บุญใจหม้อไปเด้อ
เตรียมกินข้าวพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ปลาทูอีแม่บ่ปิ้งแล้วก็ตวด
ตอนนี้ก็ลงมือแล้วพี่น้อง
เด้อพี่น้อง
ตำมะฮุงก้อยปลาสุกก้อยปลาดิบเนาะ กินกับสาวๆ
อืม
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บ
แซ่บเพิ่นว่ามามาพี่น้อง
แซ่บอีหลีบ่
ฝีมือซาบิว
ใช่ครับอ้อยเข้าบ้านนะแม่
ตำมะฮุงสีมือสาวบิวเนาะ ผักเฮามามามาพี่น้องมาลงมือ
ชอบเดินมาคือรถมันตอกกันต้มนะช่วยแล้ว
เขาว่ามีมึงหินเลยบ่
เข้าพระชิมีมันหินพวกซีผู้
บ่ได้บ่ได้
อืมกิน แซ่บพี่น้อง
นี่เนี่ย
ได้แล้ว
หมาก็วนพอหมาเนาะ แม่เอิญนะแม่แม่ลูกจะแม่
อย่าไปเออคิดทีเลยค่ะ อย่าไปเห็ดกับมันคิดทีเลย
ตอนนี้เขาก็กินข้าวอิ่มแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำหรับปอกิขอจบคลิปเอาไว้เพียงสำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเด้อพี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางเนาะขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมเด้อ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะก็ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ ไปละพี่น้อง